เฮ้ยคนนี้เขาก็ได้ของเหมือนกันไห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 น
ไม่ให้ดูหรอกนะ รอติดตามดีกว่า
เอ้ยกสิบุกได้ของแล้วกสิบุกได้ของแล้วไหนไหนไหนโอ้กล่องส้ม
ขอบคุณน้องจุงนะครับเป็นคนเลือกให้
เฮ้ย JS yeah เฮ้ยกสิบุกเฮ้ยพีพีนาราวิท
ล็อกเหรอ
อุ้ยดังคุง
ดังคุง
เด็กหลงทาง
อ๋อไปยังไง
เดิน
ระวังชนระวังชน
นี่เป็นแบบทาโกยากิที่แบบเละที่สุดเท่าที่เคยกินมา
จริง
คือมัน
เละโดย
คือมันนิ่มมากอะดูดิ ดูมันนิ่มมากเลยอะปกติมันจะแข็งๆ
อ๋อไม่ใช่เละโดยเราไงโอ้อา
ร้อนปะอ๋อร้อนปะร้อนไหม
ร้อน
ร้อนมาก ดูทุกคน มันแบบ มันแบบ
อืม
มันแบบ มันไม่เป็นลูกอะมันแบบ
มันเหมือนแพน
แต่อร่อยดีนะเผ็ดๆดี
แต่อร่อยอร่อย
เหมือนแพนเค้กอร่อย
Activity ของคนมาถึงญี่ปุ่น
กินข้าว กินข้าวเนื้อ
หิวไหมตอนนี้มันมีแล้ว
แล้วทำไมถึงไม่อยากกิน
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่อยากกินโอน้อยออกก็เลย
เฮ้ย อันนี้เราสั่งไม่ใช่เหรอ นี่ ไม่ไหวแล้วคน
To you Happy birthday to
ถามรอบเดียว
เอาจริงเหรอ ไหน เฮ้ย
Only Friends EP นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ฉ่ำน้องหวานฉ่
ฉ่ำเลยเหรอ
โบมากพี่นานมากรถไฟแกพาใครมาที่ห้อง
อ่ะแล้วตอนเนี้ยพาใครมาที่ห้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงมากันเต็มเลยอ่ะ กูงง
เรื่องต่างรีวิว Only Friends EP นี้
Very good
ผมรอดแล้วครับเป็นคน